พ่อ
พ่อคือว่าฝันเห็นหนู
เอา
หนูมาหาพ่อแล้วเด้อ
สวัสดีครับ
มาจอบทางเวทีหนูกินเนี่ย เห็นพ่อโพด
แงน
ค่ะ
พอฝันเห็น
ก็เลยว่า มาเห็นความฝันพ่อให้เป็นจริงกันนะ คิดหอดพ่อหลายก็จ้า
พ่อก็คิดว่าก้อย เพราะว่า หมู่บ้านนั้นเมื่อก่อนมั้ง พ่อกำลังจะแต่งหน้านี่ละแต่ว่าพ่อนอนหลับ คนขับรถก็เลยมาปลุกดึงขาพ่อว่าพ่อพ่อฮอดเวลาพ่อสิออกแล้ว ทั้งๆที่พ่ออยู่ในขาบความฝันของกับอีหลา คิดฮอดลูก คิดฮอด
คิดหอดพ่อ
ที่จริงมันหาไปที่ครับขอบขอบใจหลายๆ
จ้า หนู
ตลอดเวลาที่ผ่านมาสองปี หนาอีหลาพ่อบ่เคยเห็นเลย